เขาใกล้ถนนนะ เอาไว้กะเจ เห็ดเห็ดเห็ดเฮ้าสิกลายเป็นเห็ดเขาไปนะ โอ้โห ทุกคนจ้าเห็ด
ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน คลิปอันนี้เห็ดเหลือง ของป่าค่ะ นี่อันนี้หวายฝรั่งจ้ะ
สวัสดีค่ะ แม่ขวัญจ้า แม่ขวัญมาแล้ว มาเก็บเห็ดเหลืองกันนะจ๊ะ ก็เลยห้วยสนดอก เห็ดเท่ากับชีตายแคมเลียแล้วค่ะ ตายเลี้ยงนะ นี่มาเก็บเห็ดเท่าเห็ดเหลือง ที่เฮาเชียงไว้ อุ้ยทุกคน มาแล้วมาแล้ว พุยุพุยุโอ้ยไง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 เขาไงอยู่ โอ้ยเลิศมาก เขาเลิศมาก อุ้ยทุกคน นี่มาแล้วใหญ่อยู่นะ ได้ปนได้ปนได้ปน เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนว้าย ใกล้ถนนนะทุกคนนะ เขาใกล้ถนนนะ เอาไว้กะเจ เห็ดเห็ดเห็ดเฮ้าสิกลายเป็นเห็ดเขาไปนะ โอ้โห ทุกคนจ้าเห็ด อุ้ยนี่กำลังกินเลยนะ กำลังกินกำลังกินรุ่นเนี้ย เก็บไว้ก่อน เบิ่งดูมาเจ้าเบิ่ง ดอกกำลังแบบตุ๊บปุ๊อ่ะ เคี้ยวกรุบกรุบนะ เอา เพิ่มเมืองหญ้าขึ้นมา โอ้โห ป๊าดมูเจ้าเบิ่งดอกนี่ ขาใหญ่ไหมโพดโพดบักโม่บักเตียง อุ้ยเลิศมากค่ะ มาแล้วมาแล้ว นี่ อันเฮาเสียงไว้นะ <laughs> อันเฮาเสียงไว้นะนะ เนี่ยทุกคนจะ โพดโพร โพดโพรไหมโพดโพรไหม ดู เพียเพียเพียอุ้ย อุ้ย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 ดอกไง ทุกคนอยู่ในหู อยู่ในรูอยู่ในรู เห็นดอกเดียวนะเห็นดอกนี่นะ เนี่ยดอกส้มนี่นี่ เนี่ยนะ ดอกส้มเนี่ยบ่เห็น เขาก็แอบขึ้นมานะ เพี้ยมาเจ้าเบิ้ง ดูดอกใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วได้อยู่ อุ้ย เพี้ยทุกคนจ้า เพี้ย ใหญ่นะเฮาเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆไปก่อนนะ เพี้ยที่มีความว่ามันเพิ่งดินขึ้นมาน่ะ พวกเพี้ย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  โอ้ย จักสิยองไปลงทั้งใดนะคะตีน ย่านย่านเหยียบหัวเห็ดนะ อุ้ย ที่ฝนตกน้ำนำวังหันนะ แต่ว่าฝนจะขาดอีกเป็นอาทิตย์เลยนะ คือมีเปอร์เซ็นต์สิเลี้ยงตาย สิตายเลี้ยงนะ เห็ดเท่ามีเปอร์เซ็นต์สิตายเลี้ยง ที่ที่แม่ขวัญบอกว่ามันเมืองเมืองเมืองขี้ดินใช่ไหมเพียทุกคนจ้ะ โอ้โห ดอกน้อยๆอยู่นะ ทั้งนั้นกำลังขึ้นนะดอกน้อยๆนะ นี่ดอกนึง เลี้ยว เลี้ยวคม นี่ ไม่ขี้ร้ายนะคะวันนี้ไม่ขี้ร้าย นอนถนนอนถนนเต้ยเว้ยถ่ายแม่ พุ่นกลางถนนพร้อม รถไงหัวก็กายว่าหันเขาสิเหยียบหัวแล้ว นี่ว่ะ พ่อกินตะออแต่แอะยังวะค่ะ มาแล้วหลานชายมือเจ้าอีแม่เอิญอีแม่เอิญมาอย่าง แม่ก็บ่ได้นั่งตากแดดหรอกเว้ยลูกไม่อยู่นะแม่นี่ไหม ไปอยู่ถนนเขาสิ รถสิเหยียบหัวเอา หัวแผลบๆไกลๆแม่ขวัญนี่ หลานชายมือเจ้า ขาเขาอวบมากนะทุกคน นี่ขาอ้วนตุ๊บปุ๊นะ แต่ว่าโน่นนี่ โน่นนี่ต้องเฝ้าเก็บนะเดี๋ยวเขามาลือโน่นอีกนะ มาที่เขาเคยลือน่ะ ที่บอกว่าลือหญ้าปืดขึ้นหมด บ่มีหยังเสื้อเห็ดบ่มีหยัง ก็ถือว่าโอเคนะโน่นนี่เพราะว่า แดดเขาบ่ได้ส่องแบบแดดจัดๆไงเขาก็เลย เขาก็เลยบ่แห้งนะตรงแดดจัดๆนี่แม่ขวัญคาดว่า น่าจะแห้งนะ แล้วก็อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะอ่า ฝนฝนบ่ตกนะทุกคน นี่เห็ดที่ขึ้นแล้วนี่มีมีเปอร์เซ็นต์ แห้งเหี่ยวนะมีเปอร์เซ็นต์แห้งเหี่ยวตายนะจ๊ะ โอ้ยอ้วนมากเห็ดตุปุติปิมาก มาโอ้โชคดีนะ ของฉันเหลือจากปีที่แล้วหลายอยู่ฉันเนี่ยเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อไว้ แต่ว่า แม่ขวัญว่าอุ้ยทุกคน ทุกคนมึงเห็ดกักซากเลย โอ้โหดู มารอบที่แล้วพอเห็นนะ กักซากเลยกักซากเลย เห็ดเหลืองหน่อยเฮา เห็ดเหลืองน้อย เห็ดเหลืองน้อยแล้วนะจ๊ะ มาแล้วกากซากเลยกำลังแห้งนะเห็นบ่ เห็นบ่กลีบดอกสิกำลังแห้งนะ กำลังแห้ง เพราะว่า อุ้ยฝนขาดมาหลายมือแล้วนะทุกคน แล้วกะเบิ่งพยากรณ์อากาศแล้วกะ มันสิบ่มีนะ สิมันบ่มีฝนอีกเป็นอาทิตย์แล้วนะ พี่ กำลังขึ้นมานะ กำลังขึ้นมา ขาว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  ปิดไว้ปิดไว้ คนจะเห็นเลี้ยวไปน้ำ ปิดไว้เลี้ยวไปน้ำ ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน มันสี มันบ่สันได้ไงนะ บ่สันได้ไงคักจ้ะอืม หลานชายมั้ยเจ้า ทำอะไรแม่ นะคะ พี่อะเบิ่งเห็ดเฮา อุ้ยอุ้ยอลังอลืออลังอยู่นะอลืออลังอยู่นะ เป็นเอ่อ เป็นไม้กันสั้นที่ ขนาดกันสั้นเราด้วยค่ะนี่ <laughs> ไม้กันสั่นที่แบบว่า ต่อขาด้วยไงก็เลยสูงขึ้นไปอีก ปุ่นหลานชายมาเจ้า นั่งทึงโพดเนี่ย นั่งเห็ดที่แม่ไปเรียบร้อยแล้ว เพี่ย อุ้ยนี่เด็ดดอกนี่ อุ้ยนี่เด็ดดอกนึงเห็นบ่ บ่เห็นว่าหัน แต่ว่าเริ่มแห้งนะ เริ่มแห้งนะเริ่มแห้งนะ มากันสองชีวิต เบิ่งดูจุ่มนี่ใหญ่บ่ จุ่มนี่ มันเห็นบ่แห้งเห็นบ่ เห็นบ่เขาแห้งอ่ะทุกคน เนี่ย ดอกเริ่มแห้ง ยังว่าฝนบ่ตก แล้วตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตากแดดทำไง เรียงของเรียง ปิดไว้ ปิดไว้ตัว ได้ปนได้ปน ได้ปนได้ปนค่ะ จะบอกสตรอเบอรี่ป่า หน่วย หน่วยบลูเบอร์รี่เฮา บ่มีอีหลีอะ มันอยู่ในโฮมผลมั่งแถวนี้ แต่เขาก็น่าจะติดบ้างอยู่หรอกนะบักบลูเบอร์รี่ ปกติจะเยอะนะจุ่มนี่จะเยอะเดี๋ยว เมื่อก่อนผ้าเบิงบักหน่วยบักบลูเบอร์รี่น้อยนะ ว่าไปดกอยู่ นี่ลูกบักบลูเบอร์รี่อ่อนนะจ๊ะบลูเบอร์รี่ปลาอ่อนนะนี่ ดกอยู่ดกอยู่ มีหน่วยอยู่นะ โอ้ยว่าไปก็หลายอยู่หลายเติบอยู่ มองติดก็ติดหน่วยอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่รู้ย่ายเบิ่งหม่องไหนย่ายว่าโอ้ยบ่มีบักบลูเบอร์รี่บ่มีว่าซั่นเด้ เขาได้แล้วเด้อเห็ดเหลือง อืม ไม่น้อยไม่น้อยได้ออมได้ออม อุ้ยนู่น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 ทุกคนจ้า ไม่เห็นละสิพี่ โอ้ย ขึ้นมาเป็น เป็นกลุ่มเป็นก้อน แต่ว่าเฮาก็เอาไปก่อนนะ เดี๋ยวอัน เดี๋ยวแรงมาหูสิบ่ได้กิน เก็บมาเป็นก้อนเลย เห็ดเหลืองนะคะ พ่อหมกพ่อหมก หาอย่าง โอ้ครับ เลียว น้ำกังเว้นถ้าเขาปลากันยุ่งหลายคือกันนะคะทุกคน เขาปลาย่างไก่ปลากันระวังนะคะ ทั้งยุ่งทั้งเห็บนะ ตอนแรกว่าสิบ่ใส่ถุงเท้านะ แต่ว่า ย่านเห็ดย่านเห็ดย่านเห็บเขา ย่านย่านเห็บเขาน้ำ ขอบขากางเกงนะ เราต้องใส่ถุงเท้าแล้วก็ เอาถุงเท้าครอบขึ้นมาบน บนกางเกงนะ เพราะว่าถ้าเขาไต่เขาทั้งขาเขาบ่รู้สึกไง แต่ว่าถ้าไต่หอดข้อกักนี่รู้สึก <laughs> เห็บไตอยู่ข้อนี่จะรู้สึกนะ ปวดมากอ่ะ หัวแผลบๆมาแล้ว หูจักทางปัญญาหลานสร้างมาเจ้า มาแม่มา มาแม่มาตามผมมา เห็ดเท้าบ่สั้นขึ้นนะคะแถวเนี้ย อุ้ย อุ้ยว่าบ่สั้นขึ้น มันไม่เหยียบหัวเห็ดหรอบ่ บ่สั้นขึ้นนะ น้อยน้อยน้อยโพดนะทุกคน น้อยโพดน้อยโพดหัวก็ขึ้น หัวก็ขึ้นเป็นบิ่งอยู่นะ เป็นเบี้ยอยู่ หมอก็ขึ้นเป็นเบี้ยอยู่นะเพราะท่านได้ไงอยู่ นะ อุ้ย อุ้ยว่าไปนี่เนี่ย ได้เก็บอยู่ สองดอกเนี่ย อ้วนๆอยู่นะ เห็บฉันตัว ทั้งเห็บทั้งยุง โอ้ย ยุงนี่จะโตห้าวบ้านนะทุกคน ยุงโตห้าวบ้านตัวใหญ่คัก กันเดียวก็พอ อีกหน่อยแม่ อย่าไปไกลแม่อะไร แม่มียากันยุงหนูไม่มี ยากันยุงช่วยได้อยู่นะทุกคน ตัวนี้ ถ้าราคายางถูกๆก็จะประมาณ สามร้อยกว่า สามร้อยก็คน ก็ประประมาณพันนะ ประมาณพันแล้วก็ เขาจะมีแก๊สแถมแล้วก็มีแผ่นอาร์ตไฟฟ้าแถมนะ แต่ว่า นั่นแหละแล้วแต่ราคาบลูส สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยนะราคาแล้วแต่ นี่แม่ขวัญก็เอิ่นคล้ายๆคล้ายๆอาร์ตไฟฟ้าบ้านเฮาแหละ อ่าเพราะว่าฝน ฝนตกชุกอยู่นะฝนตกนำๆอยู่ช่วงก่อนหน้านี้นะ ร้อนครับแม่ครับเอาเห็บ อย่าไปไกลแม่ยุงมันหาม อยู่ใกล้ๆแม่นี่นี่ยากันยุง ยุงเยอะมากนะทุกคนเขาปลาย่ำใดกันยุงหลายคือเก่า เดี๋ยว เดี๋ยวเฮาคอยมาซองเห็ดซองนั่นกันไหมนะทุกคน เพราะว่าเบิ่งแล้ว ก็จะพอมีเก็บเรื่อยๆอยู่แต่ว่าเขาว่าสนิใหญ่นะนะเขาว่าสนิใหญ่กันเลย เฮากระถาไว้ก่อน โยโย่ไว้จักหน่อย แต่ว่าซุ่มใหญ่แล้วกะ ซุ่มพ่อกินกับพ่อมีอยู่ ซุ่มพ่อกินกับพ่อมีอยู่นะ นั่นแหละ มีเครื่องเครื่องเครื่องกรองอากาศ ซื้อยี่ห้อใหญ่ก็ได้ค่ะ <laughs> ซื้อ ดีดีจริงๆซอยได้ซอยได้เครื่องกรองอากาศ โอเคค่ะมื้อนี้แค่นี้ก็แล้วกันนะคะขอบคุณหลายๆสุภูสุขคนค่ะ แน่ขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุผู้สุคนค่ะ ดูแลตัวเองเด้อค่ะ ดูแลสุขภาพแล้วก็ร่ำๆรวยๆกันสุผู้สุคนจ้าอย่างใดกะขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังใจแม่ขวัญ ใดก็ฝากกดไลค์ให้นำกดแชร์ไปนำแล้วก็ อ่าผู้ใดอยากสนับสนุนค่าขนมค่าเดินทาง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 เท้าค่ะ ส่งมาได้นะคะ ขอบคุณหลายๆครับพ้อกันใหม่นะคะทุกคน ขอบคุณมากจ้า
สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะเดี๋ยวมากินผักป่าค่ะมาม่ากันค่ะผักป่ามาม่า อันนี้ผักชีหอมฝรั่งจ้า เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน คลิปอันนี้เห็ดเหลือง ของป่าค่ะ นี่อันนี้หวายฝรั่งจ้ะ อันนี้หวายฝรั่ง อร่อยมากนะคะ ไหมเรากินอย่างนี้กินกับอย่างนี้หรืออ่อมหรือใส่ซุกี้อันนี้อันนี้ผักชีหอมฝรั่ง เนื้อแล้วก็ไข่ อร่อยมาก สไตล์เกาหลีเลยครับบึ้ยสไตล์เกาหลี เรียบร้อยนี่ก็แซ่บ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน